ครับผม ว่าไงครับเด็กชายฮีโร่เกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ปรับแปลงอยู่นี่เป็นฝรั่ง แตงโมนะแปลงใหม่ ด้านหน้าประมาณเกือบ100ต้น96ต้นได้มั้ง พอดีเพิ่งลงปลูกแล้วก็ แปลงเนี้ยอ้าวฮีโร่ไปเลยลูก กิ่งขมเมาไปแล้ว <laughs> พอดีแปลงเนี้ยต้องไม่อยู่ต้องให้พ่อกันนะช่วยกันปลูก พอกลับมาก็ ไม่ได้บอกเขาไว้ว่าให้ทำหลุมกักน้ำด้วย แล้วก็มีคำถามจากพี่ๆเนาะหลายคนเลยช่วงเนี้ย พอเข้าหน้าหนาวมีคำถามยอดฮิตเลยเนาะ ว่าหน้าหนาวปลูกได้ไหม หน้าหนาวตอนกิ่งขยายพันธุ์ได้ไหมหน้าหนาวทาบได้ไหมเดี๋ยวนี้ต้องเล่าให้ฟังเนาะสำหรับฤดูหนาวหนาวจริงว่าไม่รู้ ร้อนทั้งวันเลยตากแดดหน้าไหม้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะหน้าหนาวปลูกได้ไหมขยายพันธุ์ได้ไหมเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ยืนคุยกันเนี้ยทำงานไปคุยไป คือจริงๆแล้วอะ เราต้องรู้ก่อนว่า ต้นไม้เนี่ยมันเจริญเติบโตได้ยังไง ฮะฮีโร่รู้เปล่า นี่หลานมาเดินอยู่แปลงที่แปลงด้วย คือธรรมชาติของต้นไม้นะต้นไม้จะโตได้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1แสงแดด2อาหาร3อะไรอะอากาศและความชื้นในดินแค่นี้เองหลักๆเนาะแล้วก็ทำไมต้นไม้ถึงโต วิธีการในการกินอาหารของต้นไม้เนี่ย มันเป็นยังไงพี่ๆหลายท่านรู้ปะ ต้อมก็ไปศึกษามาบ้างก็พอรู้บ้างว่า จริงๆแล้วต้นไม้เนี่ย มันขับเคลื่อนธาตุอาหารเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตโดยการ คายน้ำหลายท่านไม่รู้นะ หลายท่านแบบปลูกแล้วก็ ให้ปุ๋ยอย่างเดียวคือต้นไม้จะโตได้จะเคลื่อนย้ายธาตุอาหารได้มันต้องเกิดการคายน้ำแล้วก็ดูดซึมขึ้นไปคือเขาจะดูดธาตุอาหารได้ต่อเมื่อเขาคายน้ำเท่านั้นการดูดและคายน้ำของต้นไม้เนี่ยก็จะอิงกับสภาพอากาศ แล้วก็ปริมาณแสงแดดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้เจริญเติบโตได้ก็จากที่ประมาณ4ปัจจัยเนาะก็เรื่อง แสงแดด อาหาร ความชื้นในดิน แล้วก็ ความชื้นสัมผัสนี่ก็มีผลนะอันนี้ไม่นับเอาเรานับเป็น3ข้อแล้วกันเนาะธาตุอาหารแสงแดดความชื้นที่จะทำให้ต้นไม้เราโต ให้รู้ก่อนว่าต้นไม้เราโตแบบไหน ต้นฝรั่งเราจะโตได้แบบไหนเนาะก่อนที่จะมีคำถามว่าหน้าหนาวปลูกได้ไหมแล้วหน้าหนาวเนี่ย3อย่างนี้มันมีให้ต้นไม้หรือเปล่า หน้าหนาวมีแสงแดดให้ต้นไม้ไหมมี แดดดีเลยโอ้โหไม่รู้หนาวยังไงหน้าไหม้หมดเลย หน้าหนาวมีปุ๋ยให้ต้นไม้ไหมปุ๋ยเนี่ยเราต้องให้เนาะถ้าเป็นพืชที่เราปลูกเป็นพืชที่เราปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์อะไรพวกนี้เรามีธาตุอาหารให้ต้นไม้ไหมเราก็มีให้ความชื้นมีให้ไหมความชื้นเราก็มีให้แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความชื้นเนาะเพราะว่าความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศมันต่ำอ่ะ คืออากาศมันแห้ง หลายๆท่านก็เลยเข้าใจผิดว่าหน้าหนาวเนี่ยไม่ควรปลูกต้นไม้ หน้าหนาวไม่ควรตอนกิ่ง หน้าหนาวไม่ควรขยายพันธุ์อะไรทั้งนั้น เพราะว่าเขาเติบโตช้า ก็เพราะว่าความชื้นในอากาศมันไม่พออ่ะเพราะฉะนั้นนะเนาะ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนละปลูกได้ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ หน้าฝนก็ปลูกได้ แต่หน้าฝนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแสงไม่พอ ถ้าในช่วงที่ ฝนมันตกเยอะๆหนักๆหน้าร้อน หน้าร้อนมันร้อนเกินไป ความชื้นในดินมันก็ถูกระเหยออกไป มันก็ทำให้ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของต้นพืชที่เราปลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งฝรั่งของเราเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยหน้านี้ปลูกไม่ได้หน้านู้นปลูกไม่ได้หน้านั้นปลูกไม่ดี จริงๆแล้วอ่ะฤดูกาลที่ปลูกแล้วมีปัญหาที่สุดคือฤดูฝน ความชื้นมันเยอะเชื้อราเชื้อโรคมันมากับดินได้เยอะ แต่คนก็ยังเข้าใจว่า ปลูกต้นไม้ต้องปลูกหน้าฝนถึงจะดี เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ใช่ครับไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ แต่องค์ประกอบในการเจริญเติบโตของพืชเนี่ย มันก็ไม่ได้มีครบตามที่พืชที่เจริญเติบโตด้วยวัยต้องการ มันก็ทำให้ชะงักไป ส่วนหน้าหนาวเนี่ยมากลับมาเข้ามาเรื่องหน้าหนาวเหมือนเดิม หน้าหนาวทำไมไม่โตก็เพราะว่า ความชื้น ไม่มีเพราะแห้งไว อากาศก็มีผลเรื่องความหนาวเย็นเนี่ยมีผลแต่ไม่เยอะบ้านเรามันไม่ใช่หนาวแบบ หนาวสุดขั้วอาจจะมีช็อตๆบ้างช่วงที่แบบมันหนาวจัดจริงๆ แต่บางพื้นที่เนี่ยอย่างอยู่สุพรรณเนี่ยโอ้กลางวันร้อนตับแลบเลยจะหนาวก็หนาวกลางคืนก็อาจจะมีความต่างของอากาศนิดนึง ซึ่งทำให้การขยายพันธุ์พืช การออกรากเนี่ยก็จะช้าหน่อย แต่ช้าเพราะอะไรช้าเพราะความชื้นไม่พอ หนาวมีส่วนบ้างเล็กน้อย ความชื้นไม่พอทำไงเราก็ไปสังเกตตุ้มตอนเรามันแห้งเกินไปไหมเราก็ใช้สลิงฉีดน้ำเข้าไปในตุ้มตอนนะเนาะ คือความชื้นมันระเหยไวความชื้นมันหายไปไวในอากาศไปไวก็แค่เติมความชื้นเติมน้ำเข้าไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปลูกได้ทุกฤดูกาลครับยกเว้นว่ามันไม่มีแดดเลยแบบฝนตกแบบ15วันติดอะไรเงี้ยปลูกไปมันก็จะนิ่งๆไม่โตไม่มีการสังเคราะห์แสงเพราะว่าไม่มีแดด เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้เข้าใจว่า อย่าไปสนฤดูกาลเยอะเราสนแค่ว่าเรามีน้ำให้เขาไหมเรามีอาหารให้เขาไหมเรามีแสงแดดให้เขาพอไหม ถ้าเข้าใจตรงเนี้ยเราสามารถปรับใช้แล้วก็ปลูกให้เจริญเติบโตได้ทุกฤดูกาล ไม่จำเป็นจะต้องหน้าหนาวมันโตช้าโตอะไรเอาจริงๆนะมันต้องคิดหลักตรงนี้ก่อนว่า เขาต้องเข้าใจก่อนว่าพืชเราเนี่ย ต้องการอะไร ส่วนมากเนี่ย <laughs> ที่ทำเกษตรกันอยู่ก็จะเข้าใจว่าเราต้องการอะไรซะมากกว่าพืชต้องการอะไรบางทีพืชยังไม่ต้องการปุ๋ยเลยซ้ำก็กระหน่ำใส่กันเข้าไปแบบ ไม่รู้ว่าเขาว่าดีก็ใส่เข้าไปยูเรียเนี่ยใส่เข้าไปจังเลยจริงๆแล้วมันก็ต้นไม้มันก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นเนาะก็ให้เรียนรู้ธรรมชาติของต้นไม้ดีกว่า เราชอบตั้งคำถามเนาะทำไมอ่ะแล้วทำไมหน้าหนาวมันปลูกไม่ได้ทำไมหน้าร้อนปลูกแล้วงามล่ะทำไมหน้าฝนมันปลูกไม่ดีล่ะคือการตั้งคำถามเนี่ยมันนำมาซึ่งการอยากเรียนรู้เนาะต้องก็ชอบแบบช่วงที่เริ่มทำใหม่ๆก็ นี่แหละครับโอ๊ยไอ้นั่นมันหน้าหนาวมันปลูกไม่ได้เหรอจริงไหมเราก็ไปถามผู้รู้มั่งหามั่งแล้วก็หาอ่านตาม research ตามอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ สอบถามจาก อะไรอะผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่เขาทำมาจริงๆก็จะได้คำตอบที่หลากหลายนะบางท่านก็ให้ข้อมูลไม่เหมือนกันเราก็ต้องเอามา weight กันว่าข้อมูลอันนี้มันน่าเชื่อถือไหม เขาเรียกอะไรอะทำการสังเคราะห์เป็นข้อมูลในแบบของเราที่เราตกผลึกออกมาแล้วก็จะทำให้เราปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะเราก็ยังมีความคิดว่า ทุเรียนต้องไปอยากปลูกเหมือนกันมีโอกาสมีเวลานะช่วงนี้ลงฝรั่งเสร็จแล้วรอบๆแปลงเสร็จแล้ว ก็อาจจะรอคิวต่อไปของแปลงอ้อยเนี่ยเราอ้อยเมื่อไหร่ก็จะมีพื้นที่เล่นพืชพันธุ์อื่นต่อไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดอยู่แล้วสนุกดีทุกวันนี้ก็ยังตื่นเช้ามาก็ยังอยากปลูกอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากดูแลต้นไม้เนี่ยอันเนี้ย ก็มาเล่าให้ฟังนะว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าอะไรแค่หน้าฤดูกาลไหนมันขาดอะไรเราก็เติมในสิ่งที่ขาดเข้าไปก็แวะมาเล่าให้ฟังประมาณเนี้ยเนาะ ก็คลิปสั้นๆไม่ได้มีอะไรตอนเย็นก็ลงแปลงขุดนู่นขุดนี่ปรับแปลง ดูแลบูรณะไปเรื่อยๆแปลงนี้ก็ตั้งใจทำผลเลยคือที่สุดของการ เป็นเกษตรกรเนี่ยคือผลผลิตเนาะต้อมยังยืนยันว่าต้อมอยากขายผลผลิตต้อมอยากจำหน่ายผลผลิตต้อมอยากทำผลผลิตให้อร่อยอร่อยแล้วส่งต่อถึงมือพี่ๆทุกท่านแบบ พรีเมียมอ่ะฝรั่งอินทรีย์อร่อยอร่อย ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากอ้อยอินทรีย์อร่อยอร่อยแบบ ธรรมชาติจริงๆไม่มีอันตรายแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอะไรเงี้ยอันนี้คือความฝันเลยความฝันสูงสุดเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็เดินตามทางความฝันมาเรื่อยๆเนี่ยจะทำมา คือบางครั้งที่ไม่ได้ตอบบ้างตอบช้ารับโทรศัพท์ช้าบ้างก็ไม่ คือนี่แหละตลอด ทั้งวันก็จะลงแปลงอยู่ตลอดเวลาอันไหนว่างก็จะทำเนาะ คืออันไหนร้อนทำอันนู้นไม่ได้ก็หลบทำในร่มอันนู้นทำไม่ได้ก็นี่แหละครับแต่ก็โทรมาได้นะมีเห็นมิคอถ้าว่างอยู่ก็รับทันทีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ว่างอยู่ต้องโทรกลับทุกท่านอยู่แล้วเนาะ ก็ แวะมาเล่าประสบการณ์แวะมาเล่ามาแนะนำกันเผื่อว่า พี่ๆท่านใดกำลังตัดสินใจว่าจะปลูกในฤดูหนาวเนี่ยดีไหมเห็นเขาว่าไม่ดีจะตอนกิ่ง หน้าหนาวมันออกช้าออกช้าก็ช่างมันมันไม่ใช่ไม่ออกนะพี่ นะถ้าตอนทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ออกเลยเงี้ยบางทีเราไม่ได้แบบ ยังไงอะ เขาว่ากันว่าไม่เท่าเราลองทำเองนะเราจะได้รู้นะเอาช้าจริงไหมช้าจริงไม่จริงไม่รู้ก็ลองไว้ก่อนเราก็จะได้รู้เนาะ ก็เนี่ยครับมาแวะมาแชร์ช่วงเย็นๆลงแปลง ปรับดินหน้าดินอะไรเงี้ยเนาะก็อีกหนึ่งความฝันของต้อมที่คือ มีฝรั่งแปลงฝรั่งติดกับบ้านตื่นเช้ามาก็นั่ง กินโอวัลตินต้องไปกินกาแฟโอวัลตินกินนมอะไรเงี้ยแล้วก็มีฝรั่งให้ดู อยู่หน้าบ้านเลยมีลูกฝรั่งมีต้นฝรั่งคือตื่นมาก็เจอแปลงฝรั่งเจอแปลงต้นไม้เลยตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ตามหาความฝันไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ลงปลูกแล้วอีก 4-5 เดือนเนาะแปลงนี้จะไม่เริ่มไว้จะไม่รีบไว้ไม่เหมือนแปลงทดลองด้านหน้านู้นเนาะ แปลงอีกแปลงหนึ่งที่เก็บสายพันธุ์ฝรั่งเยอะๆนั่นคือ ไว้สำหรับทดลองพันธุ์นู้นดีไหมพันธุ์นี้ดีไหมห่อตั้งแต่2 เดือนอะแต่แปลงนี้จะทำแบบละเมียดละเมียดเนาะ อยากให้พี่ๆได้ชิมฝรั่ง รสชาติจากธรรมชาติที่ไม่ได้ถูกการเร่งจากเคมีใดๆทั้งสิ้น คือต้องเอาไม่ได้แอนตี้เคมีอย่างทุกคลิปอะที่เคยบอกกันนะแต่แค่อยากทำผลผลิตที่ รสชาติมันไม่ได้ถูกเร่งจาก อะไรที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเนาะเราก็จะใช้แค่ปุ๋ยอินทรีย์ฮอร์โมน น้ำหมักอย่างเดียวเนาะผลิตภัณฑ์จากอินทรีย์ทั้งนั้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง โอเคครับวันนี้ก็แวะมาเล่าให้ฟังเนาะใครสนใจกิ่งพันธุ์นะมีจำหน่ายอยู่ตลอดเนาะก็เบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาสั่งกิ่งพันธุ์ได้ต้อมไม่ได้ขายแค่กิ่งฝรั่งอย่างเดียวนะมะม่วง ส้มโอฟักแฟงแตงโมเอาไม่ใช่ฟักแฟงไม่มีเดี๋ยวพี่สั่งฟักแฟงหาไม่ได้ มะม่วงส้มโอสะเดา อะไรอีกอะ ฝรั่งก็ มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันไส้แดงก็ช่วงนี้มีหงเปาสือเฟิร์นหงมี่เป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ หงจ้วนแตงโมก็เริ่มจะได้แล้วนะใครสนใจก็ลองทักมาเนาะเดี๋ยวรันคิวไว้ก่อนอีกประมาณ 3-4 วันน่าจะเริ่มทยอยส่งได้แล้ว แล้วก็อะไรอีกอะมะพร้าวแปลงเนี้ยรอปลูกมะพร้าว น้ำหอมกะทิแล้วก็จะเก็บรวบรวมสายพันธุ์มะพร้าวกะทิไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมกะทิมะพร้าวแกงกะทิน้ำมะพร้าวปรุงรสกะทิกำลังสืบหาอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้อมชอบและหลงใหลมากก็คือมะพร้าวกะทิเนาะแล้วก็มีหลายอย่างที่อยากทำเลยใครสนใจต้นพันธุ์ก็ย้ำเนาะเบอร์โทรต้อมอีกทีเนาะ 0642209000 เบอร์เนี้ย add ไลน์มาสั่งต้นพันธุ์ก็ได้สั่ง น้ำหมักชีวภาพก็ได้หรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เนาะคือใครมีคำถามเกี่ยวกับการเกษตรเป็นโรคเป็นแมลงปลูกแล้วไม่โตก็ ต้องขอ3รูปให้ถ่ายมาก็คือ1รูปใกล้ๆที่เห็นบริเวณที่เป็นปัญหา รูปที่2ก็คือเห็นทั้งต้น เห็น crop ให้เห็นทั้งต้นนะเนาะแล้วก็รูปที่3ก็คือเห็นกว้างๆเห็นสภาพแวดล้อมแปลงก็จะทำให้ต้องช่วยวิเคราะห์ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับแปลงพี่เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้ทันโอเคครับใครมีปัญหาก็ย้ำอีกทีเนาะเบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 เบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้หรือจะโทรตรงมาก็ได้ถ้าโทรตรงรับช้าไปเดี๋ยวต้อมเห็นเบอร์โทรต้อมโทรกลับทุกท่านอยู่แล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครมืดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวลงแปลงได้อีกแป๊บหนึ่งจริงๆในกล้องมันดูมืดแต่ที่บ้านยังสว่างๆอยู่ให้น้ำฝรั่งแปลงใหม่อยู่ มีความสุขจังเลยได้เห็น ได้ลงปลูกแล้ว ขั้นแรกก็คือทำไงก็ได้ให้ปลูกให้ไวที่สุดพอหลังจากปลูกก็ดูแลกันไปเนาะอีกเดือน2เดือนแปลงนี้จะอัปเดตเรื่อยๆตื่นนอนมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยใครติดตามในเพจ Facebook ก็ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเนาะช่องเฟซช่อง YouTube ก็พี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองแล้วก็ช่องอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok เพิ่งเริ่มทำเนาะ TikTok ก็พี่ต้อมเกษตรอินทรีย์เหมือนกันคลิปสั้นๆเนาะเพื่ออะไร เพื่อวิธีการดูแลต้นไม้หรืออะไรที่เป็น entertainment สั้นๆนะต้อมก็จะไปลงพยายามลงไว้ใน TikTok แล้วก็ เรียวของ Facebook ด้วยก็ไปทุกช่องทางอ่ะเผื่อพี่ๆอยู่ทางไหนก็เดี๋ยวตามไปหากันโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ